วันนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า มีเครื่องสำอางที่เมย์ใช้เนี่ยในการแต่งหน้าเจ้าสาวมีอะไรบ้างนะคะที่เอาไปออกออกไปแต่งหน้านอกสถานที่นะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้มาแจกแจงเลยค่ะตั้งแต่ต้นยันจบนะคะไปชมกันค่ะ โอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวเริ่มกันงานก่อนกระเป๋าจริงๆเนี่ยมีทั้งหมดสามใบใบนี้นะคะ ใบพวกเอ่อพวกสเปรย์พวกลงตัวอะไรอย่างนี้อยู่ใบนี้อันนี้งานผิวนะคะอันนี้งานแต่ง นะคะคืองานลงสีนั่นเองไปเริ่มตั้งแต่กระเป๋าใบแรกก่อนนะคะมาค่ะ เอ้ยกระเป๋าใบแรกนะคะ นี่กระเป๋าใบแรกเนี่ยก็จะเป็นพวกสเปรย์น้ำแร่นะคะ มีของ แม็ก ของ Laneige นะคะ อันนี้ Laneige นะคะ เออ มี ลาแม่นะคะ นะคะสเปรย์น้ำแร่อันนี้เป็นอ่าทรีทเมนต์นะคะทรีทเมนต์อันนี้เป็นสเปรย์น้ำแร่ของนางอูใช้ดีมากทรีทเมนต์ของนางแบบดีมากนะคะ อันนี้ ดีมากค่ะ เออก็จะเป็นพวกอันนี้ของเป็นสเปรย์น้ำแร่นะคะของ คาดารี่นะคะจากฝรั่งเศสกลิ่นแบบสมุนไพรมากนี่ กลิ่นสมุนไพรมากเลยอันเนี้ย อืมนี่นะคะ แล้วก็ของมองเฟอร์ นะคะ อันนี้พวกลงผิวนะลงผิวของอันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะคะ Smooth นะคะ อ่านว่า Smooth เนาะ เนี่ยไว้ลงตัวลงอะไรอย่างเงี้ยดีมากเนียน วิงวับนะคะ วิงวับมาก อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งไว้ลงตัว ของ Huda นะคะ Huda Beauty โอ้เป็นประกาย shimmer มาก เป็น shimmer อย่างรุนแรงอันนี้นะคะผิวนี่สว่างใสเด้งมาก ที่ขาดไม่ได้นะคะพัดลมค่ะ พัดลมไว้เป่าเผื่อร้อนอันไม่ใช่นะคะเวลาเราฉีดสเปรย์น้ำแร่แล้วก็เราใช้นะคะเป่า ให้มันแห้งไวขึ้นนะคะบางทีบำรุงบางตัวเงี้ยก็ ให้มันแห้งไวขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทำความสะอาดนะคะสเปรย์ของ Gino McRae นะซื้อใน Beauty Buffet ใช้ดีมากนะคะไว้ทำสะทำความสะอาดนะคะพวกแปรง แต่งแต่งหน้านะอันนี้เมย์ก็พกพานะคะ แล้วก็ช่องนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกลงตัวลงผิวนะคะ อยู่ในช่องนี้ shimmer เอยอะไรเอยนะคะอันนี้ของ Fenty นะคะ Huda Beauty เอ้ยของ Fenty นะคะของคุณแม่รีฮันน่า shimmer วิงวับมากนะคะ shimmer วิงวับมาก แล้วก็อันนี้นะคะเป็นทิชชู่ช่องใส่ทิชชู่ ชอบมาก นะคะปิดซิปปุ๊บก็ พอเปิดซิปปุ๊บก็ใช้ได้เลยอ่ะติดทิช นี่แล้วก็ดึงทิชชู่ใช้ได้เลยนะคะ อ่ะ โอเค นะคะเดี๋ยวอันนี้นะคะเป็นกระเป๋าที่สองนะคะเรามาดูนะคะว่างานผิวเนี่ยเวลาเตรียมผิวเราใช้อะไรบ้างนะคะมีใช้อะไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยนี่พวกนี้เป็นแปรงนะคะแปรงเดี๋ยวขออ่ะอันนี้นะคะ อันนี้เป็นงานผิวนะไว้ลงผิวอันนี้ก็จะเป็นพวกแปรงนะคะแปรงเปียกทั้งหลายแปรงที่สามารถโดนลงรองพื้นได้โดนครีมได้นะคะอยู่ฝั่งนี้หมดเลย ตั้งแต่ลงรองพื้นเอยครีมนะคะตั้งแต่อันนี้ก็จะเป็นถาดนะคะไว้ลงรองพื้นนะคะไว้ไว้ผสมรองพื้นนะคะ อยู่นี่นี่เองนะคะ อันนี้แปรงแปรงลิปแปรงคอนซีลเลอร์แปรง shading นะคะพวกนี้นะคะแล้วก็จะเป็นพวก อันนี้นะคะ ดัดขนตาไฟฟ้านะคะมีดกันคิ้วไฟฟ้านะคะกันคิ้วแบบมีดทั่วไปก็มีนะคะแล้วก็อันนี้ดัดขนตากรรไกร แปรงปัดคิ้วนะคะแหนบเนิบนี่กาวนี่นะคะ ก็ก็จะเป็นพวกงานที่ไว้เตรียมนะคะแล้วก็ สติกเกอร์ตาสองชั้นขาดไม่ได้จริงๆใช้แล้วตาสวยขึ้นจริงๆนะคะอันนี้ เออ แล้วก็มาดูนะคะเตรียมผิวต่อไปก็จะเป็นพวก primer ต่างๆนะคะอันนี้เมย์ใช้ของ แม็ก เนาะ ของ แม็ก นะคะของ แม็ก มี shimmer หน่อยๆเนาะแต่ไม่เหมาะกับคนเป็นสิวนะคะ ใช้ใช้ได้แต่น้อยนะแล้วก็พวก primer ของ Make Up Forever นะคะ อันนี้ Make Up Forever สีเหลืองนี่ไว้สำหรับคนสีผิวไม่สม่ำเสมอนะใช้สีเหลือง อันนี้เบคก้านะคะสีออก shimmer แล้วก็มีความเป็นสีม่วงอยู่นะคะ อันนี้ primer นะคะของ Benefit นะ Benefit จ้าอันนี้นะ เออ ดีมากคุมมันดีมากนะคะ แล้วก็ ฟองน้ำดีกว่ามาดูฟองน้ำก่อนฟองน้ำนี่มีแบ่งแยกนะคะ อันนี้แบบ เปียกแบบแห้งนะคะฟองน้ำนี้ไว้ลงแป้งฝุ่น ของ Beauty Blender นะคะแล้วก็อันนี้เป็นพับ พับสำหรับไว้ใส่นิ้วก้อย แล้วก็แต่งหน้าให้ลูกค้า นะคะลูกค้าจะได้เอ่อนิ้วจะได้ไม่สัมผัสหน้ากับลูกค้าเนาะอันนี้ก็แต่งไปเนี่ยประมาณนี้แล้วก็แต่งแต่งแต่ง อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ามาดูพับเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เป็นเอ่อ Cleansing นะคะ เป็น Hand Sanitizer นะคะ ไว้ทำความสะอาดมือก่อน นะคะ ไว้ทำความสะอาดมือ นะคะ ก่อน ก่อนที่จะลงมือแต่งหน้าลูกค้าเนาะ อันนี้ก็มาร์กปากนะคะ เป็นมาร์กลิปนะของ Laneige มาร์กลิปของ Laneige นะคะ ใช้ดี เห็นไหมไม่รู้ถ้าไม่เห็นขออภัยนะ อันนี้นะคะ มาร์กปากของ Laneige อันนี้บำรุงนะของ Fresh สำหรับให้ผิวชุ่มชื่นขึ้นนะคะ เออ ไม่จะเห็นเนาะ อ๋อ อันนี้นะคะ แว็กปัดคิ้ว ของ โฟร์ ดี Art นะคะ อันนี้ก็ใช้อยู่ เป็นแว็กปัดคิ้ว โฟร์ ดี Art นะคะ อันนี้ ก็ โอเคอยู่นะคะ ของเขานี่ นี่ค่ะ แล้วก็พวก cleansing ต่างๆ เมย์ก็พกนะคะ อันนี้ของ Bobbi Brown เนาะ ไว้ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ เพื่อแบบใครอยากทำความสะอาดผิวหน้าก็พกจ้า อ่ะ เดี๋ยวมาดูรองพื้นกันก่อนนะคะ รองพื้นเนี่ย เมย์ใช้ของ อ่า อันนี้ primer ลืม primer ไป primer ของ Fenty นะคะ ของคุณแม่เรียนหน้านั่นเอง Fenty อันนี้เขาสำหรับคนผิวค่อนข้างที่จะธรรมดาไปจนถึงแห้งนะ ก็คือแบบแล้วแต่เนาะ เราต้องพกเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไปเจอลูกค้าสภาพผิวแบบไหนนะคะ มีตั้งแต่คุมมันได้ ตั้งแต่เพิ่มความชุ่มชื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องพกหมดเลย อ่ะ รองพื้นนะคะ อีกอย่าง primer อีกอย่างหนึ่งของ Lancôme ค่ะ Lancôme นะคะ อันนี้นะ ใช้ดีคุมมันเลิศ นะคะ แล้วก็ รองพื้น นะคะ ต่อไปเป็นรองพื้นนะคะ รองพื้นที่ใช้มี Anastasia มี Dior Forever นะคะ มี Lancôme Yves Saint Laurent นี่นะคะ มันแล้วแต่สภาพผิวเนาะ แต่ละแต่ละตัวเนี่ยคุณสมบัติไม่เหมือนกันเลยนะคะ เออ Dior Dior แบบ นี้นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นบางเบา อันนี้ Dior Nude Air กับ Dior Backstage นะคะ อันนี้เขาเขาพกนะ ชอบมากทั้งสองตัวนะคะ ชอบมากทั้งสองตัวเลย ตัวนี้ Backstage นะคะ มีหลายสีไว้ลงตัวก็ได้นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเคลมเป็น Face and Body นะคะ อืม แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้นะคะ สำหรับคนผิวมันมาก Estee Lauder นะคะ Double Wear นี่นะ Estee Lauder Double Wear นะมีหลายสีมากนะคะ อ่ารองพื้นนะคะ อันนี้รองพื้นคร่าวๆผ่านไปแล้ว ก็ในส่วนของคอนซีลเลอร์บ้าง คอนซีลเลอร์ดิฉันใช้ของ Bobbi Brown ของ Tarte นะคะ แล้วก็ เอ่อ มีของ Tarte สองรุ่นเนาะ Tarte Bobbi Brown นะคะ นี่ นี่นะคะ Tarte Bobbi Brown จริงๆแล้วคุณสมบัติของแต่ละ คอนซีลเลอร์นะคะ มันก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง อ่า เพราะฉะนั้นเราต้องพกนะคะ แล้วก็มีพวก shading นะคะ shading highlight highlight เป็นครีมนะคะ ไฮไลท์เป็นครีมดิฉันใช้ของ Fenty เนาะ Fenty Beauty ของคุณแม่รีฮันน่าค่ะ ดีมากนี่ ทาแล้วแบบ shimmer แบบอู้ยยอมนะคะ อันนี้นะคะ Fenty แล้วก็เป็น shading ของ Bobbi Brown ค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้เลยชอบมาก ใครถ้าใครดูคลิปเมย์นะคะ บ่อยๆ ก็จะเห็นตัวนี้นะ เมย์ใช้นางบ่อยมาก แต่ว่าเหมาะสำหรับ คือมันจะค่อนข้างติดแดงหน่อยนะคะ ต้องใช้ระมัดระวังนะคะ นิดหนึ่ง อ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาในส่วนของแป้งฝุ่นเนาะ แป้งฝุ่นเนี่ย มีใช้ของ Laura Mercier เอ่ย ของ Chanel เอ่ยนะคะ Laura Laura มีสองแบบนะคะ ทั้งแบบ matte แล้วก็ shimmer อะไรอย่างเงี้ยนะ เยอะไปหมดเลย แล้วก็ของ Fenty Fenty นะคะ มีหลายสีมาก มีหลายสีนะคะ ของคุณแม่เรียนหน้านี่ก็ใช้ดี อู้ติดทนมาก สำหรับคนที่แบบค่อนข้างที่จะแต่งแล้วไม่ค่อยทนนะคะ อันนี้ของ Fenty ติดทนมากนะคะ แล้วก็ รออ่า ลาเมนะคะ ดิฉันใช้ลาเมด้วยนะคะ สำหรับเจ้าสาว อันนี้มี shimmer นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู โอ้ยของเขามี shimmer สวยมากนะคะ ฟองน้ำเขาก็เลิศนะ เป็นแบบ อุ้ยตายโทษนะคะ นี่ดู ดีงามมาก ฟองน้ำเขามี shimmer ด้วยนะคะ วิ้งวับมากดูสิ อ่ะต่อไปนะคะก็เป็นแป้งนะคะอ๋อคอนซีลเลอร์อีกตัวหนึ่งนะคะที่เมย์ใช้ก็เป็นของ แม็ก เนาะ แม็ก เลยตัวนี้เป็น medium นะคะสี medium นะ อ่ะแป้งนะคะแป้งก็ใช้แป้งฝุ่นอัดแข็งเนาะก็ใช้อันนี้ของนาริโอนะคะอันนี้เขาให้มาแต่ก็ดีจริงๆนะคะ นี่ยังมี ยังมีคราบแป้งเพราะว่าเอ่อไปแต่งหน้าเจ้าสาวมายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยค่ะอันนี้เดี๋ยว จบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวจะไปทำความสะอาดนะคะ แป้งนะคะแป้งแข็งอีกอย่างหนึ่งที่เมย์ใช้นะคะของ Laura Mercier นะคะโอ้ดีมากของนางคุมมันเลิศ คุมมันเลิศจริงๆนะคะ อันนี้นะคะ ของนางเลิศมากนะคะ สีสวย ถ้าอันไหนเบลอก็ขออภัยนะคะเพราะว่าเมย์มองจากกล้องไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะแล้วก็ shading นะคะอันนี้อันนี้ที่บอกว่า เป็น shading ของ ของ Fenty อีกแล้วของคุณแม่นะคะ ของ แม็ก ด้วย Shading นะคะ contour เป็นของ แม็ก เนาะ Fenty Beauty นะคะแล้วก็ของคุณแม่เรียน่า แล้วก็ของ แม็ก เนาะรุ่นนี่มาจากอ่ามันเป็น Limited Edition นะคะของ Aladdin นะของ แม็ก ออกมาโอ้ชอบมากชอบตลับมากนะคะแล้วก็ทำดีมากได้มาทาง Eyeshadow Shading Highlight ได้มาครบเลยค่ะชอบมากนะคะ โอเคนะคะอันนี้คร่าวๆก่อนนะคะอ๋อไฮไลท์ที่ฉันอยากจะนำเสนอก็ของ แม็ก เหมือนกันนะคะโอ้สวยมากนะคะไฮไลท์ของ แม็ก โดยเฉพาะสีนี้นะคะ Soft and Gentle นี้ดูดิใช้ใช้จนแบบว่าบุ่มแล้วอ่ะเออ นะคะ อันนี้นะคะเป็นแป้งแป้งอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากของ Illamasqua นะคะเป็นแป้งสำหรับไว้ใช้สำหรับเจ้าบ่าวเธอสีสวยมากแต่งแล้วแบบมันละมุนผ่องไม่หลอกอ่ะ อีมา Illamasqua ดูจนตลับหักแล้วเนี่ย ดูสิ Illamasqua นะสีอ่า สี พี เอฟ สองสี่ศูนย์นะมันไม่มีชื่อสีอ่ะ เป็นของ Illamasqua นะคะ อืม ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่นะ โอเค อันนี้คร่าวๆนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของงานลงสีนะคะแล้วก็งานลงคิ้วลงสีลงปากลงแก้มนะคะจะอยู่ฝั่งกระเป๋านี้นะคะเดี๋ยวขอย้ายที่นะคะ โอเค อันนี้นะคะในส่วนของลงสีนะไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวขอปรับกล้องนิดหนึ่งนะคะ อ่ะโอเคอันนี้นะคะ อันนี้เลย เออในส่วนของแปรงก่อนดีกว่าเนาะเริ่มตั้งแต่ด้านบนอ๋อ ขนตาค่ะ ขนตาจะบอกว่าขนตาดิฉันพกขนตาเยอะมากนะคะเพราะว่าตาแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะตาเล็กตาใหญ่ตาโต ตาอ่า ชั้นเดียวสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เลย เยอะมากนะคะอันนี้ส่วนนี้ของขนตาเนาะขนตาบนขนตาล่างนะคะมีหลายไซส์มีทุกไซส์นะคะพกเสมอนะคะ อ่าเรามาดูแปรงกันนะคะ แปรงนี่ดิฉันก็นี่เลยตั้งแต่แปรงปัดแป้งปัดแก้มนะคะ highlight shading นะคะอยู่บนนี้นะคะหมดเลยทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของ ตานะคะไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะตานะอ่าตานะคะอันนี้ก็คือมีเขียนคิ้วด้วยนะคะในส่วนของตานั้นมีทั้ง แปรงลงสีนะคะจิกมีพุ่มเล็กพุ่มใหญ่นะคะ blend ตาเอยขอบตาบนขอบตาล่างนี้หมดเลยนะคะแล้วก็อันนี้คิ้วนะคะคิ้วก็ใช้ของ Brow Wiz นะคะของ แม็ก นะคะของ Gino McRae แล้วก็อันนี้อีกอย่างที่พลาดไม่ได้นะคะก็จะเป็นพวก อายแชโดว์แบบครีมนะคะก่อนที่จะลงอายแชโดว์แบบฝุ่นนะคะเมย์จะลงอายแชโดว์แบบครีมก่อนก็จะมีของ Brow Wiz นะคะของ อ่า Laura Mercier นะคะแล้วก็ของ Etude นะคะก็จะเป็นแบบครีมนี่ใช้อยู่สามยี่ห้อนี้นะคะ อ่ะ ในส่วนของคิ้วนะคะคิ้วฝุ่นขาดไม่ได้เลยก็ Anastasia นะคะ Anastasia เอ่อ Brow Pro Palette นะคะของนางนี่เออคือให้ต้องให้เขานะ Brow Pro Palette เนี่ย อันนี้คือแบบพลีมานะในไทยไม่มีนะคะอ้อ ในไม่แน่ใจว่าใน Sephora มีหรือเปล่านะคะอ่าต้องไปดูว่ามีหรือเปล่าเพราะว่าเราเคยเห็นมันขายแบบแยกนะคะแบบตลับยังไม่เคยเห็น นี่นะคะมีตั้งแต่สีบรอนซ์มาจนถึงสี สีแบบดำเลย ash brown นะคะ granite อะไรอย่างเงี้ยคือสีดำแล้วก็ตัวนี้ตัวอันนี้เป็น primer นะคะสำหรับลงคิ้ว เราใช้ของ Anastasia โอ้ชอบมากอันนี้นะคะไม่ว่าสีผิวสีผมแบบไหนนะคะก็มาได้เลยค่ะมีทุกสีนะคะให้ลงนะฮะ แล้วก็อายแชโดว์นะคะอายแชโดว์เราก็มีตั้งแต่ Kylie นะคะ Kylie สีสวยมากนะคะ รุ่นนี้สีสวยมาก เออ มีของ Huda Beauty นะคะอันนี้เป็นตลับแรกของเขาเลยนะ Huda Beauty นะคะ แล้วก็ ColourPop โอ้สวยมากอันนี้นะคะสีส้มส้มอมแดงส้มน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะ shimmer สวยและที่ขาดไม่ได้นะคะของ Dior นะคะ Dior ตัวนี้นี่คือแบบสวยมากเดี๋ยวดูอันนี้นะคะ เป็นของ Dior ที่สวยมากนะคะตัวนี้นะเป็นเอ่อ Backstage Eye Palette นะคะ Volume สาม Amber Neutral นะคะ Amber Neutral เราใช้แล้วรู้สึกว่า มันไม่ร่วงมันดีมากนะคะดีงาม อันนี้เริ่ม Dior Backstage นะ อันนี้กล่องนางฉันยังเก็บกล่องนางอยู่เพราะว่าชอบนะคะ Backstage อันนี้นะถ้าไม่ อ่าแล้วก็ ตัว shading นะคะตัว contour ดีกว่า contour ของนางนี่ก็ใช้ของอันนี้สีสวยดีนะคะนานะคะนารุ่นนี้ ซึ่งตลับเนี้ยมันมีทั้ง highlight contour แล้วก็ลงแก้มนะสีสวยมากรุ่นนี้เลยสีสวยมากนะคะ แก้มนะคะแก้มอีกอย่างที่เราใช้นะคะก็จะเป็นของ นานะคะนานะเป็นตลับเล็กๆพวกนี้นะคะ นี่เลยนา นะคะแล้วก็แม็ก สุดยอดของสีนี่คือแม็กแบบใช้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยปังอ่ะ อันนี้นะ แม็กนะคะ ใช้ไปแล้วเยอะมาก สีนี้ก็ใช้นะคะนี่สีเมล อ่า เมลบ้านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือ Charlotte Tilbury นะคะ Cheek to Cheek นี่เลย นี่นะคะ Charlotte สีสวยมากชมพูตุ่นๆอ่ะมันมี shimmer แล้วก็อ้อ shading นะคะอีกอย่างที่เราใช้ก็เป็นของ เอ่อ The Balm นะคะ Bahama Mama นะคะ แต่ตัวนี้ต้องใช้ระวังหน่อยนะคะมันจะติดแดงนิดนึงนะคะ ค่อนข้างที่จะติดแดงเพราะฉะนั้นใช้สำหรับคนที่ผิวค่อนข้างที่จะคล้ำเนาะไปจนถึงผิวที่คล้ำแดงอะค่ะใช้แล้วสวยนะ อันนี้ก็เบก้านะคะเป็นแก้มเป็น shimmer shade เป็นไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยในตัวเลย นะคะเบก้า นะคะสวยสีสวยมาก อันนี้นะคะเป็นไฮไลท์ โอเค อันนี้นะคะอายแชโดว์อีกตัวหนึ่งที่แบบนำเสนอมากนะคะ ก็คือของ Marc Jacobs นะคะโอ้สีสวยมาก นะคะลงลงแล้วสีมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เล่นแสงประมาณนี้นะไม่รู้เห็นหรือเปล่ามันจะเล่นแสงนิดนึง ที่ตรงนี้นะเราทาแล้วมันสวยมาก อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากนะคะของ ColourPop เป็นอายแชโดว์แยกนะคะ อุ้ย นี่นะคะตลับหลวมนิดนึงนะแต่ว่ายังใช้งานได้ดีหล่นแล้วไม่แตกเห็นปะ ของ ColourPop โอ้ยสวยมากสีนี้นะคะ นี่เลย แต่คือข้อเสียของนางคือ ในไทยมันไม่มีอ่ะมันต้องพรีอ่ะ ColourPop เนาะ แล้วก็ของ Tree Concept Eyeshadow แบบวิงวิงต้องยกให้นางด้วย Tree Concept นะคะ เลิศมาก ต่อไปนะคะก็เป็น ขอเป็นลิปสติกแล้วกันนะคะลิปสติกที่ใช้ส่วนใหญ่นะคะอันนี้ ก็จะเป็นของ Anastasia นะคะตัวนี้นี่คือพกพกตลับเดียวคือคือรอดนะคะก็คือเป็น palette ที่มีทุกสีนะคะตั้งแต่นูดไปยันสีแซบๆนะคะ นี่เลย Anastasia แล้วก็ที่ใช้ อีกบ่อยที่ชอบที่ชอบมากเลยนะคะก็จะเป็น แม็ก เนาะ Powder Kiss Liquid ตัวนี้เลยชอบมากมีอยู่สามสีก็ชอบทั้งสามสีนะคะตัวนี้เป็นแบบเป็น matte แต่ไม่แห้งอ่ะมันบำรุงปากก็ทาง่ายนะคะสวยมากสีสวยมาก แล้วก็เป็นนานะคะ นา ของนา โอ้ยสวยทุกสี นะคะแล้วก็ Too Faced Too Faced เอยอะไรเอยนะคะ The Balm โอ้สีสวยมากอันนี้ The Balm นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือของ Huda Beauty นะคะ อ๋อสวยมาก Beauty สีนูดนะคะอันนี้สวยจริง นะคะ Charlotte นะคะ Tilbury MAC นะคะเยอะแยะไปหมดเลย แม็กนี่เยอะมากนะคะทั้งแบบ matte แบบบำรุงอันนี้นะคะโอ้ยนี่ไว้ทาเจ้าบ่าวสวยมากนะคะ สองสีนี้ไว้ทาเจ้าบ่าวสวยมาก เป็นรุ่นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นแบบ intense น่ะรุ่นที่แบบเข้มข้นน่ะเออเราเรียกไม่ถูกอ่ะ เนี่ยรุ่นเนี้ย เออไว้ทาปากเจ้าบ่าวเลิศ อันนี้นะ Estee Lauder นะคะโอ้ยอันนี้ด้วยนำเสนอ Yves Saint Laurent ตัวนี้สวยมาก นะจะทำให้ยังไงอะให้ดูอะทาเหรอดูสิ นี่ สวยมาก นี่เออสวยจริงชมพูตุ่นตุ่น สวยมากยิบแซงนะคะแล้วก็ลิปกลอสที่แบบโอหลงรักมาก Bobbi Brown หลงรักจริงๆแล้วก็ อ่า ColourPop นะคะ แล้วก็ Beauty Fenty อันนี้ Fenty เป็นลิปกลอสนะคะลิปกลอสใสลิปกลอสมีสีอันนี้ ColourPop โอดี นะคะโอ้ยอีกเยอะแยะนะคะ โอเคอ๋ออันนี้นะคะที่ขาดไม่ได้ เดี๋ยวนะหยิบยากนิดนึง คอนแทคเลนส์ค่ะ มีใช้ของ Facebook นะคะ นี่เลยคอนแทคเลนส์นะคะใช้ของ Facebook นิ่มนะคะสบายตาชอบมากนะคะ อ่ะอันนี้คร่าวๆก่อนนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะก็หมดแล้วนะคะก็อันนี้คร่าวๆอัปเดตให้ให้ฟังกันนะคะว่าลูกค้าถามเมย์มาว่าเอ๊ะใช้เครื่องสำอางอะไรนะวันนี้นะคะตอบคำถามหมดแล้วนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอัปเดตอะไรมาใหม่นะคะเดี๋ยวจะมาลงคลิปใหม่อีกนะคะถ้าใครมีคำถามก็ ลงใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะว่าอยากฟังอะไรอยากดูคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะวันนี้เมย์ไปก่อนแล้วก็ตำนองทำนองนี้นะคะไปก่อน นะคะสวัสดีค่ะ